ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่ช่องเสือพาไปสมอนชาแนลนะคะ
สวัสดีครับ นี่คือปู่นะครับผมเนาะกำลังนั่งโทรศัพท์อยู่ให้
เมื่อคืนเนาะ
FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ปู่ก็ได้มีทำ
ยายอยู่ดึกใช่ไหมคะ กว่าจะอาบน้ำเสร็จมันก็เที่ยงคืนตีเกือบตีหนึ่ง
บาสีสู่ขวัญตรงนี้นะครับผมเนาะมีทีมงานเยอะแยะเลย
ยายจะได้นอน พอเข้าไป
นะครับผมเนาะ
ไลฟ์สุดท้ายมันก็ 5 ทุ่มแล้ว
นี่ตอนเนี้ย ครับ
ก็เลยดึกนิดนึงก็เลยพาออกมาช้านิด
ครับผม
การจัดเตรียมการบาสีสู่ขวัญ
นึง FC คิดถึงแย่เลย
ถวาย
ขอบคุณ
ฮัลโหลจ้า
องค์
ทุกท่านนะ
แม่
ปู่นะครับผมเนาะ
คะอยู่ช่องเสือพาไปสมอนชาแนล
แม่สั่งตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อยู่ด้วยกันหลายวันนะคะ FC จ๋า
นี่ก็คือดูบรรยากาศนะครับตอนเช้า
ห้ามไปกดให้ยายก็ได้นะคะ
ครับ
จะขอบคุณมากๆเลยค่ะใครยังไม่ติดตามยายก็
สามวันที่สามก็ส่งไปแล้วมั้งเขาส่งไปหรือยังแม่ส่งไปแล้วมั้ง
ฝากกดติดตามสมอนชาแนลด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ถ้าสั่งตั้งแต่วันที่สามลูกค้าส่งให้หมดแล้วล่ะ และไอ้ที่แม่ส่งที่อยู่มาใหม่นี่คืออะไร
เดี๋ยวไปดูปู่นะคะไปดูเขาทำใบสีนะคะ
เหรอ
ตอนนี้ยายก็ทานกาแฟไปเนาะ
จ้า
ขอบคุณทุกคนนะคะ อยู่ช่องสมอนชาแนลนะคะ
อ๋อจ้า โอเคแม่ก็แม่เคยส่งมาทีนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
จะมาคุยบอกว่า
อ๋อยังไงก็ได้แล้วก็ส่งไปแล้ว
สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋ออ๋อโอเคก็ส่งไปหมดแล้วถ้าส่งสั่งตั้งแต่วันที่เปิดตัวแบรนด์
นี่ก็ทีมงานนะครับผม ของปู่ก็ กำลังเริ่ม
เรียบร้อยหมดแล้ว
ยายบางทีก็อาจจะหลบกล้องเร็วนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
ฝีมือนะครับเนาะทำภาษีชุดใหญ่นะผมน่าจะเป็น9ชั้นหรือเปล่
เพราะว่า
อืม
านะครับผมเนาะ
จะอยู่ไม่ใช่
กำลังทำก็จะดูตอนเสร็จว่าจะอลังการขนาดไหนนะ FC
เออ
ต้องคอยตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวไม่มันมีระบบการกินสอนอยู่ จ้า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  จ้าจ้าจ้า
เปิดไอ้ ที่เตรียมตั้งสองตั้งแล้วเสร็จแล้ว ไอ้ที่ไอ้ฐานข้างล่างอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูนะคะ
นี่ก็ดูบรรยากาศนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูฐานนิดนึง วันนี้ทำทั้งคืนทั้งวันคุณปู่บอกว่าวันนี้ ทำทั้งคืน
เจ้านี้ส่งหรือยังครับสั่งตั้งแต่วันที่3ครับครับผมนะครับเดี๋ยวผมดูงานแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเนี่ย ครับ ฮะ อ๋อข้าว เอาข้าวสั่งที่ไหนเนี่ย
ว่าไม่ซอเปล่าไม่รู้
บ้านแม่ซอใครมีเบอร์บ้านแม่ซอ
กลับเรามีแล้วเดี๋ยวเราซื้อเราแวะซื้อแกงมาแล้วเนี่ย
ใครมีเบอร์บ้านแม่ซอมั่ง
ตอนนี้ปู่ก็จะ สั่งข้าวนะครับผมเนาะ นี่คือบรรยากาศถ้าเข้ามาได้อย่าลืมกดติดตามให้หลอดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม